คือท่าน ekkapob Pianpises เชิญท่านเอกภาพครับ เอกภพโทษที ekkapob Pianpises ต้องขออภัยนะครับ
ครับอรุณสวัสดิ์ครับท่านประธานครับผมนายแพทย์ ekkapob Pianpises ผู้แทนราษฎรเชียงรายจากพรรคก้าวไกลนะครับ ก็สิ่งที่ผมจะอภิปรายคือ ในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งข้อสังเกตที่ผมเจอจากการทำงานในกรรมาธิการคืองบประมาณปี 64 เนี่ย สิ่งที่หายไปก็คือแผนบูรณาการแก้ปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ครับ โดยที่หาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมถึงหายไปเนื่องจากว่าปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 เนี่ยเป็นปัญหาที่จะยังคงอยู่กับเราแล้วก็จะยังคงหนักขึ้นในอนาคตต่อไปด้วยนะครับเมื่อไม่มีแผนบูรณาการนี้แล้วเนี่ยหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักก็คงจะหนีไม่พ้นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ สำหรับกระทรวงนี้เนี่ยผมขอแปรยติตัดลดงบประมาณลงเหลือ 10,817,350,000 บาทนะครับส่วนที่ผมขอตัดไปเนี่ยเป็นส่วนของงบประมาณที่ผมจะเรียกว่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและการท่องเที่ยวครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าผลของการใช้งบประมาณเนี่ยไม่ได้ทำให้เรามีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นไม่ได้มีความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนของประเด็นปัญหาเรื่อง PM 2.5 เนี่ยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีหน่วยงานหลักคือกรมควบคุมมลพิษมีกรมป่าไม้กรมอุทยานดูแลเรื่องไฟป่านะครับท่านประธานครับทราบไหมครับว่าปัญหา PM 2.5 ในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีสาเหตุที่ต่างกันครับอย่างที่เชียงรายบ้านผมเนี่ยมีสาเหตุจากทั้งไฟป่าแล้วก็ฝุ่นควันข้ามแดนนะครับแล้วก็การเผาจากเกษตรในพื้นที่แจ้ง ทั้งภาคเหนือตอนล่างกับภาคอีสานเนี่ยจะมีปัญหาที่เกิดจากการเผาไร่อ้อยนะครับทางกรุงเทพเนี่ยมีปัญหาจากควันโรงงานอุตสาหกรรมควันจากการจราจรนะครับภาคใต้ก็มีฝุ่นควันข้ามแดนที่มาจากทางอินโดนีเซียเหมือนกัน เมื่อเรามาพิจารณาแผนงบประมาณของกระทรวงแล้วเนี่ยผมดูแล้วนะครับจริงๆแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีแผนบูรณาการก็ได้ครับเพราะว่า เนื่องจากว่าลำพังการดู แผนในหน่วยงานแล้วเนี่ยหน่วยงานในกระทรวงกันเองเนี่ยก็ยังไม่มีการบูรณาการเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ดูงบประมาณของหน่วยงานหลักนะครับที่ดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับดูแลเรื่องของฝุ่นควันเนี่ยก็คือกรมควบคุมมลพิษครับ แต่ผมกลับไม่เห็นการขับเคลื่อนให้มีการลดค่ามาตรฐานฝุ่นนะครับที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจากตอนนี้เนี่ยเราตั้งไว้ที่50ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ลงมาสู่ 37.5 และเป้าหมายที่ 25 ตรงนี้ยังไม่เห็นการจัดงบประมาณเพื่อนำไปสู่ตรงนั้นเลย คนไทยไม่ได้มีความทนทานต่อฝุ่นมากกว่าคนชาติอื่นนะครับ ผมไม่เห็นความคิดริเริ่มที่ใช้เกณฑ์วัดฝุ่นใหม่ๆ เราคงไม่ต้องเถียงกันแล้วครับว่าฝุ่นควัน PM 2.5 มีผลกระทบต่อสุขภาพหรือเปล่า มีเกณฑ์วัดฝุ่นที่เรียกว่า AQHI หรือว่า Air Quality Health Index เนี่ยที่แปลผลฝุ่นเทียบกับสุขภาพ แล้วออกมาเลยว่าฝุ่นระดับไหนที่จะมีผลต่อสุขภาพหรือเปล่า ตรงนี้ยังไม่มีการจัดงบประมาณเพื่อดำเนินการ มาเอาตัวชี้วัดนี้มาใช้นะครับ สำหรับงบประมาณที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับตรง ไฟป่าและหมอกควันเนี่ยมี2หน่วยงานนะครับ คือกรมป่าไม้กรมอุทยานนะฮะ ซึ่งก็เหมือนดูแล้วเนี่ยต่างคนต่างทำ ปัญหาเรื่องควันข้ามแดนล่ะครับที่เป็นปัญหาหลักของเชียงรายเนี่ยจะแก้อย่างไร ก็เจอว่าในเล่มงบประมาณของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีตั้งไว้ที่ประมาณ 8.2 ล้านบาทครับ ในกิจกรรมคืออะไรบ้างครับเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการทำแนวกันไฟ2แผ่นดินมีการรณรงค์มีการประชาสัมพันธ์ แต่จริงๆแล้วปัญหาควันข้ามแดนเนี่ย เกิดจากการเผาพื้นที่เกษตรในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เป็นการเผาไร่ข้าวโพดเป็นการเผาในพื้นที่แจ้ง สาเหตุตัวหนึ่งที่ทำให้มีควันข้ามแดนมากขึ้นเกิดจากการลดภาษีนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ 0% ครับ ทำให้ในปี 63 เนี่ยแค่ระหว่างเดือนกุมภามีนา 2 เดือนเท่านั้นเองเนี่ยมีการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากเมียนมาเข้ามา 692,899 ตัน มากกว่าการนำเข้าทั้งปี 62 เนี่ยที่นำเข้ามาแค่ 588,514 ตัน ตรงนี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้มีควันข้ามแดนเข้ามามากขึ้น เอาละครับในเมื่อควันข้ามแดนตรงนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอาจจะบอกว่า เขาไม่เกี่ยวนะไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับมาดูงบประมาณที่เกี่ยวข้องโดยตรงไหมครับว่าเขาทำอะไรไปบ้างนะครับมีงบประมาณสำหรับทำแนวกันไฟครับกว้างประมาณ 8-10 เมตรเนี่ย ในราคากิโลเมตรละ 5,140 บาท ซึ่งดูแค่นี้ก็น่าจะรู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะพอมั้งฮะ 5,140 บาทไปทำอะไรบ้าง แต่งบประมาณที่เราให้ไปเนี่ยเมื่อมีการดำเนินการทำแนวกันไฟเสร็จแล้วก็ต้องมีการตรวจรับสิครับ ผมถามเขาว่าถ้าใครที่เคยไปวิ่งเทรลหรือเดินป่าเนี่ยเรามีโอกาสที่จะทำแนวกันไฟที่มีความกว้าง 8-10 เมตรตลอดแนวได้ไหมครับอาจจะมีบางที่ที่อยู่ในแนวสันเขาที่อาจจะทำไม่ถึงเนี่ย แล้วก็ในส่วนของยอดไม้แนวกันไฟจะต้องมีการกันยอดไม้ไว้ด้วย ผมถามว่าการตรวจรับแนวกันไฟตามระเบียบพัสดุเนี่ยมีการตรวจรับงานกันอย่างไรครับจะจ่ายเงินกันอย่างไรฮะว่าตรงนี้ถูกสเปคแล้ว มีการของบประมาณครับซื้อวัสดุครุภัณฑ์จัดการไฟป่าครับกรมป่าไม้ก็มีการขอครับครุภัณฑ์พิเศษดับไฟป่าชุดละ 45,300 บาททั้งหมด342 ชุดรวมเป็นเงิน 15.5 ล้านบาท งบประมาณ ประจำชุดสกัดไฟป่าอีก 16.6 ล้านบาทนะครับกรมอุทยานก็มีการซื้อครับมีการสนับสนุนเครื่องมือป้องกันไฟป่า 1,506 ชุดสำหรับเครือข่ายแล้วก็188 ชุดสำหรับหน่วยงาน ท่านประธานครับ มีการขอซื้อชุดสนับสนุนมีการขอซื้อชุดเครื่องมือดับไฟป่าแต่ทำไมมีการเวลามีไฟป่าในบ้านเรายังต้องมีการระดมบริจาคอุปกรณ์กันอยู่เลยฮะ แผนงบประมาณที่ทำมาที่ไม่ตอบสนองต่อการแก้ปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและมองไม่เห็นว่าปัญหาที่ยังคงอยู่เนี่ยจะได้รับการแก้อย่างไร ตอนนี้ผมก็เลยขอเสนอปรับลดครับงบประมาณลงจาก 11,535 ล้าน 748,400 บาทเนี่ยเหลือ 18,117 ล้าน 350,000 บาทครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ